ซื้อ เก้าพัน บาท อืม สวยคูณห้าสิบตกไหลอีกไหลอีก ไหลอีกอีหนูไหลอีกอย่างเงี้ยไหลอีกเออสวยช็อตนี้สวยมากคุณผู้ชม โอ้โหสวยเพชรเขียวสวยมากโอ้โห กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาดูที่เกม Pyramid Bonanza นะครับคุณผู้ชมมามาลุยเลยดีกว่าคุณผู้ชม มาครับวันนี้พกทุนมาหนึ่งแสนบาทนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอ bet ไปก่อนเลยนะ เก้าพัน แล้วกันคุณผู้ชม มาครับ ไม่รู้วันนี้ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะเรามาลองดูครับ เรามาลุยที่เกมที่เคยแตกและทำกำไรได้กันนะเราจะเล่นเกมที่เคยทำกำไรได้นะคุณผู้ชม มาครับเกมพีระมิดนี้ ใครที่เคยตามแล้วบวกก็มาเม้นมาพูดคุยกันได้นะคุณผู้ชม มาครับเกมนี้คล้ายเกมสวีทโบนันซ่านะคุณผู้ชม มาครับ bet เก้าพันซื้อ เก้าพัน บาท อืม สวยคูณห้าสิบตกไหลอีกไหลอีก ไหลอีกอีหนูไหลอีกอย่างเงี้ยไหลอีกเออสวยช็อตนี้สวยมากคุณผู้ชม โอ้โหสวยเพชรเขียวสวยมากโอ้โห คูณหกสิบห้าโอ้ยเจ็ดสิบโอ้โหสองหมื่นเจ็ดเซนเซเลยคุณผู้ชม โอ้โหมาดอกแรกก็เซนเซแล้วครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกคุณผู้ชมโอ้โห ไอ้เหี้ย หมายแรกผมไม่ได้กะเอากำไรนะคุณผู้ชมกะแค่หยอดโอ้โหแต่พีระมิดจ่ายเฉยเลยคูณห้าสิบตกโอ้โหมาดีมากคุณผู้ชมวันนี้ โอ้โหใครไม่เคยไปลองดูคุณผู้ชมใครที่เล่นเกมพีระมิดตามผมแล้วแตก โปรดเม้นพูดคุยกันเลยนะคุณผู้ชม ใครที่แตกโปรดเม้นมานะคุณผู้ชมโอ้โหพูดคุยกันได้คุณผู้ชม อือหือบอกแล้วเกมไหนที่เล่นแล้วเคยแตกเคยจ่าย ลองกลับมาเล่นกันดูคุณนะนะคุณผู้ชม จ่ายแล้วจ่ายอีกเป็นแบบนี้บ่อยนะคุณผู้ชมผมเลยไม่นิยมเล่นเกมที่ไม่เคยแตกนะ ลองเล่นเกมแล้วที่ไม่เคยแตกแล้วมันก็จะไม่แตกนะคุณผู้ชมเกมไหนที่แตกแล้ว ได้เยอะเข้ามาเล่นเราก็จะรู้เทคนิคการเล่นแล้วก็ทำให้แตกได้หมดนะคุณผู้ชมแบบเกมนี้โอ้โหมาถึงเป็นไง ซื้อ เก้าพัน สี่หมื่น แล้ว กำไรนอนๆโอ้โหคูณห้าสิบตกไงประเด็นน่ะมาถึงคูณห้าสิบตก ไม่เคยเจอแล้วคุณผู้ชมมาถึงแจกเลยคูณห้าสิบตก ผมก็จะซื้อ เก้าพัน แล้วก็ซื้อ เก้าพัน แล้วค่อยซื้อเบ็ด สองหมื่น นะคุณผู้ชมแต่ประเด็นคือซื้อปุ๊บแตกปั๊บแบบนี้ โอ้โหสวยจัดเลยคุณผู้ชม ซื้อปุ๊บแตกปั๊บแบบนี้เพนสิครับจะรออะไร ถ้าเล่นอีกก็อาจจะโดนได้นะคุณผู้ชมได้แล้วก็เลิกนะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบแล้วเคยแตกฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วมาเมนพูดคุยกันได้นะครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปเล่นเกมไหนก็มารับชมกันได้นะคุณผู้ชม แล้วเจอกันครับกราบสวัสดีครับ